It's had its moments, and it's one nil at the break. To see. Decent progress down the left. Don't be surprised if he tries that again. Gets away from his opponents. Shoots! It's in! Subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must. Spot on. Has a go! He scored! Yes, half already underway. Which player is best equipped for this game? Yeah, Sadio Mane. Has a pop! Mane! Gorgeous control there. Chance! It's there! Finally!
I love you too. <laughs> Okay.
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับแพ็ก Featured Player สัปดาห์นี้นะครับก็มีนักเตะที่น่าสนใจอยู่อีกนะครับนี่เป็นคลิปที่ สอง ที่จะรีวิวนักเตะในแพ็คนี้ แล้วก็อยากจะนำเสนอสุภาพบุรุษคนนี้ครับปีกซ้ายทีมชาติเซเนกัลของลิเวอร์พูลครับซาดิโอ มาเน่ครับนี่เป็น Featured Player ร่างที่ ห้า ของเขานะครับร่างนี้ตันอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างเก่าๆให้ดูด้วยนะครับผม ปีกซ้ายปีกขวานะครับ สีเขียวเข้มอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นภาพที่กด Position Booster แล้วนะครับ ซี เอฟ เอ เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กด Position Booster นะ ถ้าไม่กดก็ลบไป สอง นะครับ ปีกขวา เก้าสิบสอง ซี เอฟ เก้าสิบสอง ถ้าไม่กด Position Booster ก็ เก้าสิบ นะครับผม ถ้าตั้งเป็น เอส เอส กองหน้าตัวต่ำนะครับ แปดสิบแปด นะครับผมยืนต่ำเลยเป็น ซี เอฟ เนี่ยไม่เหมาะนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนโค้ชนะครับ เปลี่ยนแผนที่มี แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผม ถ้ายืน แอล เอ็ม เอฟ นะ เก้าสิบสอง นี่กด Position Booster นะ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ เก้าสิบสอง เช่นกันนะ ถ้าไม่กดอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ถ้าไม่กดมันจะเป็นสีเขียวจางๆนะครับ สีเขียวเข้มนี่คือเรากด Position Booster แล้วนั่นเองนะครับ จะบวกมาอีก สอง แต้ม เอ เอ็ม เอฟ ก็ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ ถ้าไม่กดก็ แปดสิบเก้า นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ตัน เก้าสิบหก เกมรุก เก้าสิบสี่ ฮะ ball control การควบคุมบอล แปดสิบแปด dribbling การเลี้ยงบอล เก้าสิบสี่ Tight possession เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ส่งสั้นส่งยาว แปดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า จบสกอร์ finishing ค่อนข้างน้อยนะ แปดสิบหก นะ โอ้โห อาจจะยิงลำบากนะครับ แบบนี้นะครับผม ลูกปั่นซ้ายก็น้อยนะ เป็นปีกที่ปั่นไม่ค่อยดีนะฮะ ปั่นซ้าย เจ็ดสิบสี่ เท่านั้น แต่ว่า speed ก็ยังทรงตัวเหมือนเดิมครับ speed ต้น เก้าสิบเก้า speed ก็ เก้าสิบเก้า นะครับ ร่าง base ก็ เก้าสิบเก้า นะสำหรับ speed kicking power ยิงแรง เก้าสิบ นะครับ พลังกระโดด แปดสิบเก้า ความแข็งแกร่ง แปดสิบสอง นะครับ balance ทรงตัว เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ความอึด เก้าสิบหก นะครับผม เท้าหลักของมาเน่คือเท้าขวานะครับ แต่การใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีซะด้วยนะครับ skill นะครับ มี สิบ skill เต็ม max นะฮะ มี skill defense double touch cut behind turn Scott move สี่ skill ครองบอลนะครับ มี skill หม่ง heading skill ยิงเนี่ยมี rising shot มานะครับ ยิงพุ่งพุ่งเหินเหินนะครับผม acrobatic finishing นะฮะ จบสกอร์ท่ายากๆ first time shot ยิงจังหวะเดียว gamesmanship skill เรียกฟาวล์และ track back นะครับ skill ตื้อบอลกลับนะครับ playing style เป็น prolific winger ปีกธรรมชาตินั่นเองนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาของลิเวอร์พูลมาครบเลยนะครับสำหรับ Featured Player รอบนี้นะครับผมเป็นผลงานที่นักเตะกลับไปเล่นให้กับทีมชาติ แล้วก็ทำผลงานได้ถูกตาถูกใจโคนามินะครับผม ปีกซ้ายก็มาเน่นะฮะกลับไปเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลนะครับผมแล้วก็ปีกขวาก็เป็นโมซาร่านะครับกับทีมชาติอียิปต์นะฮะซึ่งทั้ง สองทีมชาตินี้เดี๋ยวก็จะชิงกันด้วยนะครับผมทำผลงานได้โดดเด่นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันนะมาเน่กับซาร่าจะเจอกันในนัดชิงนะครับเร็วๆนี้วันอาทิตย์นะครับผมก็ติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับผมสำหรับโมซาร่านะครับถ้าเกิดใคร request มาเนี่ยคือผมเคยรีวิวไปแล้วร่างก่อนหน้านี้นะฮะร่างที่ทำผลงานได้โดดเด่นในพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ไปหาดูคลิปเก่าได้pattern ค่าพลังคล้ายๆกันนะครับวันนี้มาดูมาเน่ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องสารภาพตรงๆเลยนะครับว่ามาเน่เนี่ยค่าพลัง drop จากช่วงแรกๆของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมต้องบอกว่านี่เป็น Featured Player ร่างที่ ห้า นะครับผมแต่ว่าร่างที่โดดเด่นที่สุดก็คือร่างบนนะครับเดี๋ยวให้ดูตามภาพนะร่างบนสุดเนี่ยตัน เก้าสิบแปด ถ้าเกิดร่างเก่า ถ้าเกิดใครมีร่างนี้นะถือว่าของ rare เลยนะยังโหดเลยอ่ะมาเน่ร่างนั้นนะครับครองบอลดีนะครับเลี้ยงบอลดีนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเวอร์ชัน base player เนี่ยอาจจะ drop ลงไปในเรื่องของการครองบอลนะครับโดยเฉพาะ ball control เนี่ยหลัก แปดสิบ เลยนะครับสำหรับ base player ทำให้ featured player ออกมาก็ไม่ได้แบบบวกก้าวกระโดดมากนักนะครับผมทำให้ มีความรู้สึกว่ามาเน่ร่างนี้นะครับผมจะเล่นลำบากในเรื่องของการครองบอลนะครับโดยเฉพาะการหมุนการพลิกอะไรพวกนี้นะเล่นลำบากกว่าร่างเก่าๆนะครับเพราะว่าผมเคยรีวิวร่างเก่าไว้แล้วก็เคยเล่นร่างเก่าๆเนี่ยมันมีความพลิ้วมันมีความคล่องตัวในการครองบอลมากกว่านี้นะครับผมแต่ในเรื่องของความเร็วแน่นอนครับ speed ก็ยัง เก้าสิบเก้า เท่าเดิมนะครับดูจังหวะนี้นะฮะติด Scott Move นะครับผมซึ่งเป็น skill ที่มา มาพร้อมกับ double touch แล้วหลายคนมักจะติดปัญหาในการกด double touch แล้วไปติด Scott Move นะครับมาเน่ก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> บางคนเคยเล่นเอ็มบัปเป้ก็มีบางร่างที่มี Scott Move มากับ double touch เนี่ยจะกดติด double touch ลำบากนะครับมันต้องกดองศาได้แล้วก็จังหวะบอลได้ ซึ่งความคุ้นเคยเราไม่ได้แบบไปเจาะจงที่ต้องกดโอ้โหองศาขนาดนั้นมันทำให้กดลำบากนะครับแล้วก็กดตรงๆไปเลยนะครับทำให้กดลำบากเหมือนกันแล้วก็เสียจังหวะนะฮะถ้าจะกด double touch แล้วไปติด Scott Move เนี่ยติดนะฮะเสียบอลแล้วติดง่ายมากนะครับผมอันนี้อันนี้หลายคนหงุดหงิดจังหวะแบบนี้นะครับแต่ยังไงได้ครับมันลบ skill ไม่ได้ เพิ่ม skill ได้แต่ลบ skill ไม่ได้เลยนะครับปัญหา เดี๋ยวดูจังหวะการทำเกมจากฝั่งซ้ายนะครับโยกเข้ามาแล้วหักตัดเข้ามาโดนกระแทกนิดนึงนะครับแล้วก็ซัดด้วยขวาบอลพุ่งๆเข้าไปนะครับ Kicking Power เนี่ยก็ ไม่ได้สูงนะประมาณนี้แหละสำหรับปีกก็ไม่ได้เป็นปีกที่ยิงได้แรงนะครับผมแต่ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ยิงแรงที่สุดที่เคยมีมา <laughs> ร่างนี้ Kicking Power เก้าสิบ นะครับยิงแรงที่สุดกว่าทุกร่างที่เคยมีนะฮะเป็นร่างที่ยิงแรงที่สุดทุกร่างของมาเน่แต่ก็ไม่ไม่ไม่มากนะครับผมแต่ที่สำคัญคือ Finishing เนี่ยน้อยนะครับถ้าเทียบกับร่างเก่าๆเนี่ยมีบางร่างเนี่ย kick เอ่อ Finishing ถึง เก้าสิบห้า เลยนะครับถือว่าใครได้ร่าง rare เนี่ยร่างตัน เก้าสิบแปด เนี่ยอันนั้น rare เนี่ยนะโคตรเก่งเลยนะโคตรเก่งเลยนะครับร่างนั้นนะครับลูกปั่นซ้ายก็ drop ลงไปโอ้ ร่างนี้เจ็ดสิบสี่เลยอะ ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยถูกตาถูกใจสำหรับคนที่รักมาเน่นะผมก็เป็นหนึ่งแฟนในแฟนคลับของมาเน่นะครับนิสัยส่วนตัวชอบมากครับผมสมถะเรียบง่ายแล้วก็ใจบุญนะ <laughs> นี่จังหวะปั่นบอกว่าปั่นน้อยปั่นโชว์ซะเลย คือถ้าบอลมันได้จังหวะมันได้ค่าพลังการปั่นน้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าองศามันได้นะครับมันก็พอลุ้นได้นะจังหวะมันต้องปั่นก็ต้องปั่นเนี่ยยิงตรงๆไม่ได้ติดแน่นอนจังหวะแบบนี้มุมแบบนี้ต้องลองปั่นครับ จังหวะวางจากตอนลึกครับแล้วก็ใช้ speed นี่เปิดแป๊กครับเท้าซ้ายเท้าหลักคือเท้าขวานะครับถ้าเปิดเท้าซ้ายเนี่ยบางจังหวะถ้าเกิดเราแผ่ว speed นะผ่อน speed นะครับมันก็มีความแม่นยำมากขึ้นลองปั่นอีกทีนึงดิ <laughs> ปั่นได้ลูกนึงลองใหม่ <laughs> ลองอีกทีนึงครับ ใช้ความเร็วทางซ้ายให้เป็นประโยชน์นะครับ ความผิวความเร็วยังเหมือนเดิมครับ จังหวะ พอเราหลุดเหลี่ยมเบียดของกองหลังได้นะครับผมก็สบายเลยครับสำหรับปีกสายผิวนะฮะ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับเนี่ยเหลี่ยมเบียดของฝั่งคู่ต่อสู้ยืนยืนไกลนะครับทำให้เรา speed บอลหนีได้แต่เอาตรงๆนะผมรู้สึกน้อยใจด้วยเหมือนกันนะว่าอืมทำไม ให้ค่าพลังมาเน่เนี่ย drop ลงไปจากร่างก่อนหน้านี้นะครับทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลนะครับผมแล้วก็การควบคุมบอลรวมถึงการจบสกอร์ด้วยนะ ปีกถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ยิงอุ้ยนี่ ติด skill gamesmanship นะครับ <laughs> อย่างน้อยก็ใส่ double touch ติดแล้วก็เรียกฟาวได้นะครับ นี่ฮะหมุนแล้วม้วนมา double touch ดักข้างหน้าโดน เรียกฟาวได้นะครับ skill gamesmanship จริงๆก็เป็น skill ที่เป็นมาตรฐานของปีกที่ควรมี <laughs> ส่วนใหญ่ปีกจะมี skill นี้อยู่แล้วนี่ขวาลูกนี้ดูดิ finishing มันน้อยนะครับยิง ไปดาวอังคารเยอะเหมือนกันนะผมลองยิงไกลโดยเฉพาะการยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษถ้ายิงพุ่งๆเนี่ยโอ้โหไปดาวอังคารเยอะเหมือนกันนะทำไมไม่ไปดาวเสาร์ดาวพฤหัส <laughs> ดูฮะหลุดมาแล้วต้องได้เน้นๆเนี่ยไปเข้าซ้ายซะอีก โอ้โห ยิงออกไปเยอะเหมือนกันนะหลายยิงทิ้งยิงขว้างเยอะเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าจบสกอร์มันน้อยนะครับ จังหวะม้วนตัดเข้ามาครับแล้วโยกนี่เอาตัวรอดลำบากพอ ball control มันน้อยลงนะครับเรื่องของ tight possession ด้วยน้อยลงนะครับทำให้มันมันไม่คุ้นเคยนะครับ <laughs> ที่เคยเล่นมาเน่เก่งกว่านี้ไงหลุดมาแล้วต้องได้นี่ เออต้องเน้นหน่อย <laughs> จะได้ ก่อนหน้านี้ก็ยิงออกไปเยอะเหลือเกินครับ น่าน้อยใจครับผมว่าร่างนี้เนี่ยทำไมแหม โอ้โหถ้าเทียบกับซาร่านะครับผมซาร่าเล่นเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับมีความสามารถในการครองบอลดีกว่านะครับจบสกอร์ดีกว่าสำหรับซาร่านะ แต่ซาร่าผมรีวิวไปแล้วนะครับอย่างที่บอกนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคน request เยอะๆอาจจะรีวิวให้ให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งสำหรับร่างนี้นะดูจังหวะโยกครับแล้วโดนกระแทกจังหวะช็อตสุดท้ายครับ ซ้ำอีกที <laughs> แปลกแปลก ให้ดูหลายๆจังหวะนะครับ เอาละหาตำแหน่งได้ดีครับไปแล้ว speed ติดเครื่องพอกระชากหนีกองหลังได้เข้าไปแล้วยิงโน่นไปไหนไม่รู้ <laughs> เอ้ย ยิงเข้าก็เยอะจริงๆครับแต่ว่าโอกาสยิงเยอะมากนะครับถ้าสังเกตดีๆนะยิงออกกรอบไปเยอะมากนะครับ ม้วนเข้ามาครับจังหวะนี้ต้องเปิดและตัดเข้าไปนะครับเวียล่านี่ <laughs> เวียล่าบอกเราคือเพื่อนกัน <laughs> มาครับ speed ริมเส้นมา ทำเกมจากริมเส้นก็ speed ตัดเข้าไปข้างในไม่มีใครขวางก็ขอลองละมีใครขวางก็ยิงเลย <laughs> ลำบากนะครับอย่าพยายามเน้นยิงไกลแล้วกันนะครับคำเตือนนะเพราะว่าแหมมันยิงตรงกรอบน้อยมากนะครับ พยายามเข้าไปใกล้ๆถ้าจะยิงเองนะครับพยายามเข้าไปใกล้ๆนะครับหามุมเปิดแล้ว <laughs> ปั่นปั่นค่าพลังการปั่นก็น้อยนะยิงไกลเนี่ยลำบากนะครับไม่เหมือนกับซาร่านะถ้าเราเทียบกับเฉพาะนักเตะลิเวอร์พูลด้วยกันนะปีกซ้ายปีกขวานะครับผมนี่ speed ไปถ้าถ้า speed กินเส้นกินแดนดวลความเร็วแบบนี้เนี่ยเอาอยู่ครับหักเข้ามาเวียร่าบอกขอแก้ตัว <laughs> เราคือเพื่อนกัน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ ตัดเข้ามาครับแล้วก็หาเหลี่ยมโอ้โหเหลี่ยมเข้าขวาแต่ยิงซ้ายครับ อืมแต่เท้าซ้ายดีนะ ความคล่องแคล่วแล้วก็ความแม่นยำดีนะครับสำหรับเท้าซ้ายนะครับแต่ก็ไม่ได้เกือบว่ายิงได้ทั้งสองเท้านะไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่โดยรวมนะครับสำหรับใครที่เปิดได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นปีกซ้ายที่เป็นตัวเลือกได้อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันนะครับสำหรับร่างนี้นะฮะน่าเสียดายอย่างที่บอกไปนะครับค่าพลัง drop ไปทำให้เล่นยากกว่าเดิมนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมีเลยนะครับผมก็เก็บไว้ครับแล้วก็ทำเวลตันโดยเฉพาะใครที่เป็นเด็กหงนะครับผมใช้ได้ทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณกิตด้วยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวซาดิโอ มาเน่ในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ